สรุปประเด็นดราม่าโหนกระแสวิมานหนามผ่อนบ้านแล้วไม่ได้บ้านเป็นยังไงคลิปนี้ผมสรุปให้ฟังครับคือเรื่องมันเกิดมาแบบนี้นะครับก็คือผู้ขายนะครับไปซื้อบ้านจากธนาคารนะครับโดยการวางดาวอาจจะ10งวด20งวดนะครับเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับแล้วจากนั้นนำบ้านมาปรับปรุงรีโนเวทนะครับแล้วก็ขายให้กับลูกค้าอย่างในเคสนี้นะครับลูกค้าไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้หรือว่าเครดิตไม่ดีนั่นเองนะครับผู้ขายก็เลยเสนอว่าเอ้าเธอมาผ่อนตรงกับเราสิเดี๋ยวเราทำเคสให้เพื่อให้กลับไปกู้ซื้อบ้านได้นะครับผมแล้วลูกค้าก็โอเคสนใจนะครับก็เลยตัดสินใจผ่อนกับผู้ขายนะครับแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านผู้ซื้ออาจจะไม่รู้นะครับว่าบ้านหลังนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ของผู้ขายนะครับผู้ขายเองอาจจะไม่ได้ไปตัดชื่อมาเป็นของตัวเองก่อนนะครับแล้วให้ลูกค้าย้ายเข้าไปอยู่ธนาคารนะครับก็เห็นคนย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านซึ่งมันยังเป็นทรัพย์ธนาคารนะครับก็อาจจะเข้าใจผิดว่าลูกค้านะครับเป็นผู้บุกรุกที่ย้ายเข้าไปอยู่ในทรัพย์ของธนาคารก็เลยมีประเด็นถกเถียงกันว่าเอาบ้านยังไม่เป็นชื่อคุณแล้วเอามาซื้อขายทำไมนู่นนั่นนี่นะครับซึ่ง process ของการซื้อบ้านจากธนาคารหรือทรัพย์ NPA นะครับการที่จะเอามาขายต่อให้กับลูกค้าได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องตัดชื่อมาเป็นของตัวเองก่อนนะครับค่อยเอามาขายต่อให้กับลูกค้าแบบนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยซึ่งผู้ขายก็อาจจะบอกว่าเอาโอนชื่อแล้วนู่นนั่นนี่ยังไม่ได้โฉนดอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเรื่องก็มีแค่นี้นะครับซื้อบ้านกับธนาคารมาขายแล้วมาปรับปรุงรีโนเวทก็เป็นเรื่องปกติที่ทำกันนะครับแต่มันผิดปกติตรงที่ไม่ยอมตัดชื่อมาเป็นของตัวเองค่อยเอาไปขายกับลูกค้านะครับแค่นี้เองนะครับมันก็เลยทำให้ลูกค้าเดือดร้อนหรือว่ามีผู้เดือดร้อนมีผู้เสียหายขึ้นมานั่นเองนะครับผมถ้าใครฟังแล้วมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ